วันนี้เราเดินมาถึงนะคะ เดินทางมาถึงที่ดินเป้าหมายแล้วค่ะ ก็อยากจะวัดนะคะว่าที่ดินผืนนี้มันกว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ แล้วมันมีขนาดเท่าไหร่ค่ะ จะไปเดินวัด ก็คงจะไม่ใช่ที่นะคะ เอ๊ะแล้วจะใช้วิธีไหนดีคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ มาฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็จะแนะนำให้รู้จักนะคะแอปแอปหนึ่งค่ะ ที่ใช้วัดความกว้างความลึกนะคะ แล้วก็ขนาดที่ดิน งั้นเราไปโหลดกันเลยค่ะ แอปนี้นะคะมีชื่อว่าลิงค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ลิงจักจักรักจริง ๆนะคะแอป LING ลิงเลยค่ะ ไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ จาก Android ก็ได้จาก iOS ก็ได้นะคะ ที่สำคัญฟรีค่ะ ก็มาดูวิธีใช้กันนะคะ ว่าใช้ยังไงนะคะ แอปนี้พอดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ หน้าแรกเลยค่ะ ก็จะเห็นแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ใช้ตามนี้เลยค่ะว่า มีวิธีค้นหา 2 วิธีนะคะ จะค้นหาจากสถานที่ก็ได้ หรือว่าค้นหาจากแลดลองก็ได้ ก็ไปเอาจาก Google นั่นแหละค่ะมาใส่นะคะ แต่วันนี้เราอยู่ในที่ดินเป้าหมายนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือที่จะค้นหาตัวเราเองเนี่ยแหละ ว่าเราอยู่ที่ไหน เรากดไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ปึ้งเลยนะคะ ก็จะเป็นที่ดินด้านหลังเนี่ยแหละค่ะ แล้วเรามาทำการวัดกันนะคะ มันจะมีวงกลมๆที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะคะ ไปที่มุมใดมุมหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ จอดที่มุมนั้นเลยนะคะ แล้วกดคำว่าบวกค่ะ ไม่ใช่คำสิ เครื่องหมายบวกนะคะ กดหนึ่งนะคะ ไปที่มุมหนึ่ง แล้วก็ไปอีกมุมหนึ่งที่สุดนะคะ ที่ ขนาดที่ดินของเรานะคะ แล้วก็ไปมุมที่3นะคะ แล้วก็ไปมุมที่4จากนั้นนะคะ ก็จะเป็น4มุมพอดี กดปึ้งออกมาขนาดที่ดินจะออกมาตามนี้เลยค่ะ ซึ่งเห็นขนาดที่ดินแล้วนะคะ เราก็หาขนาดที่ดินได้เป็นไร่ก็ได้นะคะ หน่วยเป็นไร่ก็ได้ หน่วยเป็นตารางวาก็ได้ หน่วยเป็นงานก็ได้นะคะ สมมุติว่าเป็นตารางวานะคะ แล้วก็ถ้าเราขายกันเป็นตารางวาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เรายังสามารถใส่ราคาเข้าไปเพื่อให้แอปเนี่ยมันคำนวณออกมาได้อีกค่ะ หรือถ้าหากว่านะคะที่ดินของเรานะคะ ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ แต่มันมีมุมหลายมุมหลายเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะคะ เราจะทำยังไงคะ ก็ไปกดเปลี่ยน ตัวนี้นะคะ เป็นจากสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นขีดเส้นตรงค่ะ อันนี้นะคะจะวัดได้ทีละด้านทีละด้านเลยค่ะ งั้นเราไปลองวัดแปลงนี้กันเลยค่ะ กดเลยนะคะ ตามแปลงนะคะ กดไปตามมุมเลยค่ะ นะคะ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขนี้นะคะ ขนาดที่ดินทั้งหมดจะออกมาพร้อมกับความยาวความลึกของที่ดินแต่ละด้านอีกด้วยค่ะ หลังจากได้ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถถ่ายรูปได้อีกค่ะ ไม่ต้องมานั่งจดทีละด้านละด้านนะคะ ถ่ายรูปปึ๊บกดถ่ายรูปนะคะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในเมนูตรงนี้ ข้างๆตัวบวกเนี่ยนะคะ จากนั้นนะคะที่พิเศษกว่านั้นนะคะ เราสามารถตั้งชื่อนะคะ แล้วใส่รายละเอียดไว้ได้ด้วยค่ะ แล้วจากนั้นที่ดีไปกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือเราสามารถจะแชร์ข้อมูลทั้งหมดเนี้ยไปที่ผ่านไลน์ก็ได้ ผ่าน Facebook ผ่าน Messenger ได้อีกด้วย โอ้โห ชอบไหมคะแอปนี้โอ้สำหรับพี่นะคะ มันเป็นแอปที่สนุกสนานแล้วก็ใช้งานง่ายด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์จริง ๆ ค่ะ เช่นเคยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของคุณนะคะ เวลามีข้อมูลดีๆนะคะ มันจะได้ไปสั่นกระดิ่งให้ถึงโทรศัพท์ของคุณเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ